ช่างวิทย์ เลิงนกทากำลังจะซ่อมลำโพงฮอร์น เป็นลำโพงฮอร์นนะเพื่อน ตัวนี้ปากนี้นะ นี่เนาะ ลำโพงฮอร์น นี่คือหลังฮอร์นนะ นะครับ เวลาติดตั้งก็ดูดูหน่อย ถ้าเป็นในลักษณะนี้ก็คือลักษณะนี้ก็คือ จากบริษัทก็จะปิดมาแบบนี้ แล้วทีนี้เวลาเราใช้งานต้องปรับแต่งปรับจูนหน่อยนึงนะ เกี่ยวกับขาเนี่ย ถ้าเราเอาลำโพง ไปติดตั้งในลักษณะแบบนี้นี่น้ำมันจะไหลเข้านะเพื่อนๆน้ำมันจะไหลเข้าตรงนี้ได้ ฮอนตัวนี้คิดว่าน่าจะเอาไปห้อยไว้มัดไว้อย่างเงี้ยเนาะ นี่เนาะนี่เนาะดูหน่อยดูหน่อย เผื่อบางทีช่างเราก็อาจจะต้องถามลูกค้าหน่อยว่าฮอนมันอยู่แบบไหนอย่างไร ถ้าปิดมาแบบนี้ก็ดูดูหน่อย นะ ถ้าเอาไปติดตั้งในลักษณะมัดไว้แบบนี้น้ำเข้าแน่ๆเลยตรงนี้มันเป็นเป็นรูได้ แต่ถ้าเกิดว่า เราไปปิดใหม่ไปหมุนใหม่แล้วเรียบร้อยลูกค้าเอาไปห้อยไว้อย่างนี้เอาไม่ได้แล้วนะแต่ตรงนั้นจะเข้ามาเข้าตรงนี้อีกนะทีนี้เอาต้องดูหน่อยนะเนี่ย พิเศษอยู่นะเนี่ยไอ้ไอ้รูเนี่ย เออดูหน่อยดูหน่อย บางครั้งบางทีเขาก็ตั้งใจทำนะเนี่ย อ่าเห็นไหมเห็นไหม เป็นรุ่นนี้นะครับ ฮอนสามสิบเก้านี่นะ ฮอนสามสิบเก้าเดี๋ยวดูวอยเขาดูวอยเขา นี่ก็คือวอยของเขา วอยค่อนข้างที่จะตัวเล็กอยู่นะเพื่อน เวลาเพื่อนไปเปิดเสียงดังต่อเนื่องนะแบบต่อแมงซอนเนี่ย ก็อาจจะเสียหายได้ อย่าไปเปิดแรงมาก อันนี้เปิดเสียงจะเป็นแมงซอนยักษ์อยู่เรื่อยไม่ไหว ทีนี้ก็หมุนน็อตออกมาบ่อยครั้งนะครับ บ่อยครั้งเลยที่เจอสภาพแบบที่เป็นแบบนี้นะ นะครับ น่าจะมีความชื้นเข้า ไม่ค่อยได้ใช้งาน มันใช้งานเป็นฤดูกาลนะฮอนตัวนี้เพราะว่าลูกค้าเอาไปต่อแมงซอนนะครับ ฤดูกาลแมงซอนสมพันธ์ก็ จะร้องเรียกหาคู่อะไรเงี้ยนะก็เสียงไปต่อล่อแมงซอนเนี่ยนะครับ ทิ้งไว้สิ มันก็เลยเป็นแบบนี้นะอันนี้ก็ปัดปัดฝุ่นออกก็ แปรงปัดปัดออกก็ พอได้อยู่นะครับเดี๋ยวดูข้างในเขาเป็นสนิมไหมบางตัวนี่ตกกระแทกเลยนะหลุดออกก็มีนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นก็ ถ้าจะดันซ่อมจริงๆมันก็ดันได้นะถ้ามันหลุด แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ดันซ่อมนะตัวนี้ เอามาดูกันครับว่าตัวนี้สภาพจะเป็นยังไงนะ เนี่ยน้ำเข้าเนี่ย ทีนี้นะครับเพื่อนๆครับ ผมก็พบบ่อยๆเลยนะครับอุปสรรคในการแกะออกมาเนี่ยนะครับ ตัวนี้ง่ายหน่อยไม่เป็นสนิมเนาะถึงเนาะ ตัวนี้ก็เป็นสนิมก็แกะออกมาไม่ได้ ก็ต้องฉีดน้ำยาวิเศษเข้าไป เงี้ยเนาะนี่นี่ ฉีดเข้าไป บางทีก็ต้องเอาน้ำมันเครื่องไม่ใช่ไหมน้ำมันเบรก น้ำมันเบรกรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นี่แหละเอามาใส่เพื่อให้มันกัดสนิม มันก็เจอประมาณนี้แหละ นะครับก็คืออุปสรรคด้วยนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆก็ต้องทดเวลาตรงนี้ด้วยนะครับนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเยี่ยวใส่เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ใช่แล้วเพื่อนผมเคยลองทำแล้วไม่ได้เลย ก็ว่าจะแก้อาถรรพ์สนิมโดยการเยี่ยวใส่ให้มันหลุด ไม่หลุดเลยเพื่อน สนิมเยอะกว่าเก่าอีกนะครับ นี่นะครับ ความสะอาดข้างในรูในร่องมันเนี่ยตรงที่วอยจะอยู่เนี่ยก็สำคัญนะบางทีมันก็ต้องเอากระดาษเอาอะไรเข้าไปเย่ๆยัดๆดันฝุ่นผงอะไรพวกนี้ออกมาหน่อยนะครับ ทีนี้เราก็ทำความสะอาดให้ดิบดี อะไรพวกนี้นะปัดปัดออกนะครับ เราค่อยใส่เข้าไปนะเพื่อน ไม่ใช่ว่าโอ้โหมาถึงแล้วยัดใส่ยัดใส่เลยก็ไม่ได้หนึ่งนะเสียงมันจะเบียด สองก็ วอยเนี่ยวอยพวกนี้มันจะ มันจะมีฝุ่นพวกอะไรพวกนี้ข้างในเนี่ยขูดแล้วมันก็พังเสียหายได้ครับ มันก็ หลักใหญ่ใจความอยู่ที่ความสะอาดของในรูร่องเนี่ย แล้วก็ดูรูร่องเนี่ย ผิดรูปทรงหรือเปล่ายังไงนะครับท่านผิดรูปทรงไปมันเบียดมันก็ใช้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็ดีอยู่เนาะ บางตัวก็โอ้โหตัวนี้หลุดเลยกาวหลุด นะครับก็ได้เอาอะไรมาแย่ๆยัดๆ พี วี ซี อะไรมายัดติดกาวอู้วุ่นวายหมดนะครับ ในกรณีที่จะซ่อมแบบบืนตายนะพูดถึง นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับไอ้ซ่อมฮอน ไอ้ตัวใหม่ๆสวยๆมันก็ง่ายอยู่แต่ตัวเก่าๆอย่างเงี้ยมันมีสนิมอะไรพวกเนี้ย มันก็ต้องเอาออกก่อนนะเพื่อนนะ เป็นทั้งสลาย เอานะครับหลังจากที่ทำความสะอาดอะไรต่างๆเรียบร้อยนะครับก็เอาวอยมาลองใส่ดู มันต้องหมุนได้อย่างนี้ด้วยนะบางทีหมุนไปแล้วมันไม่ได้มันแน่นมันอะไรก็ไม่ได้นะ ต้องทำการไปแก้ไขอะไรต่างๆนะครับ ทีนี้เราก็บัดกี้เข้าไป นะครับ ต่อสายเข้าไปกันช็อตให้มันเรียบร้อย ท่อหดอะไรก็บานไปทีนี้ก็ประกอบเข้าไปหมุนน็อตเข้าไปมันก็ดังนะพูดถึง หลักใหญ่ใจความรายละเอียดอยู่ที่ฝุ่นข้างในนี้ต้องเอาออกนะครับ ปัดฝุ่นทำความสะอาดออกนะ นะครับ แฮกไลท์ ลำโพงฮอร์นเอาไว้ต่อแมงซอนก็ เสร็จแล้วนะครับ มันไม่ได้เปิดเพลงนะเพื่อนมันจะดังดังเสียงแมงซอนอ่ะ ซึ่งเสียงแมงซอนเป็นความถี่เดียว เอโอ ฟังเสียงแมงซอน โอ้เสียงแมงซอนพี่น้องเอ้ย โอ้งูอื้อวัด นี่คือเสียงแมงซอน เออนะครับไปไปต่อแมงซอนไหนเลย นั่นเพื่อนมาดูจุดสังเกตนะครับในการเสียของลำโพงฮอร์น นะครับ กรณีที่วอยไหม้นะครับ วอยดำ นะครับลักษณะแบบนี้ นะครับ หมายความว่าในกรณีแบบนี้นะครับลูกค้าเปิดแรงเกิน นะครับ มีเสียงแหลมไปมาก นะครับ ลำโพงฮอร์นเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบเสียงแหลมเขาไม่ค่อยชอบเสียงทุ้ม ชอบเสียงออกกลางๆลำโพงฮอร์นนี่เขาชอบเสียงกลาง นะครับ ก็เนื่องจากว่าระบบปากฮอร์นของเขานี่ตอบสนองเสียงกลางนั้นเพื่อน ไม่ใช่ตอบสนองเสียงแหลมนะแล้วก็เสียงทุ้ม ถ้าวอยมันแตก ขดลวดพวกนี้หลุดนะ นั่นก็หมายความว่าลูกค้าเอาไปเปิดเสียงทุ้มมากเกินไป เปิดเสียงทุ้มเสียงเบสความถี่ต่ำ มันจะทำให้วอยตัวนี้ดิ้นมาก มันก็แตก ตอนนั้นเราก็ต้อง อาจจะต้องบอกลูกค้าว่าลดลดเสียงทุ้มลงหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นมันไหม้ในลักษณะอย่างนี้ ส่วนมากก็จะเป็นเสียงแหลมเข้าไปเยอะ นะครับ ก็ลดลดเสียงแหลมลงมานะครับ ในส่วนนี้ แล้วก็เปิดในความดังที่ดังมากจนเกินไป มันก็จะทำให้เป็นแบบนี้ได้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ในการที่เอาลำโพงฮอร์นไปต่อแมงซอนมันเป็นความถี่เสียงต่อเนื่อง นะครับ นั่นก็หมายความว่าไอ้ลำโพงตัวนี้มันจะดังต่อเนื่องตลอดทั้งคืนเลย พอต่อแมงซอนมันต่อกลางคืนการต่อก็คือต่อล่อแมงซอนนะเปิดเสียงให้แมงซอนมันมาเข้า นะครับ เสียงประเภทนี้มันจะทำให้วอยเนี่ยไหม้ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ ลำโพงฮอร์นหลายตัว นะครับ นั่นก็หมายความว่ามันลดหลั่นกันไปนะในการใช้พลังงาน มันก็อาจจะไม่ค่อยไหม้นะอย่างเช่นเจ้านี้ก็ใช้ถึงสามตัวเลย นะครับ ก็ใช้ตัวเดียวมันไหม้มันใช้สามตัวเลย นะครับ ไม่เหมือนเปิดเพลงนั่นเพื่อน เพลงมันมีความถี่นั่นโน่นนี่ขึ้นขึ้นลงลง แต่ไอแมงซอนนี่มัน โอ้ยไม่ไหวแล้วหนวกหูนะครับ มันเป็นอย่างนั้นเนาะ อืม แต่ก็แมงซอนก็แซ่บดีนะเพื่อนเคยกินไหมแมงซอน บางคนก็บอกแมงซอนมันมีแมงซอนไข่ได้สังวิทย์มันไม่มีแมงซอนไข่หรอกครับ เพราะว่ามันเรียกเอาตัวผู้มาไอเสียงมันเป็นเสียงแมงซอนตัวเมีย ตัวผู้มันก็จะบินมาสุบกับลงไปในหู ตัวมันมาเซิ่งมาเถอะไป นะมันก็เป็นอย่างนั้นเนาะ ต่อล่อแมงซอนเพื่อให้ตัวผู้มาเซิงแล้วก็วางไข่ต่อไปนั่นเองบางคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมช่างวิทย์รู้จักเรื่องแมงซอนมากผมบอกเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ ชาติก่อนๆโน่นผมเกิดเป็นแมงซอนนะเพื่อนก่อนที่จะมาเกิดเป็นลิง แล้วก็จะมาเกิดเป็นช่างวิทย์ เจอกันคลิปหน้า